มาแล้วค่ะ ต่อกันที่ Ep สอง งานวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า พอกันคือเก่าคือเดิมค่ะ กับแอดมินน้องอุ้มนะคะ นี่ละต่อจากคลิปเมื่อกี้ละ ต่อจากคลิป Ep หนึ่ง บอกกับพี่น้องไว้แล้วว่าเดี๋ยวสิไล่คลิปเป็น Ep นะคะ <laughs> เพราะว่าถ่ายต่อเนื่องเลย อ่า รอทีมงานค่ะ รอทีมงาน
นะครับ แอดอันนี้แอดมินแอดมินแอดมินครับ
ครับ แอดมินครับ ยังไม่แอดมิด แต่ก็อาจจะได้แอดมิดมื้อนี้
อ่า
<laughs> มาท้องฟ้างามแล้วค่ะท้องฟ้างามงาม
เอ่อเมื่อตื่นเช้าเที่ยครับเนี่ย
เอาสู่ไปน้ำกันค่ะ วันนี้รู้ว่าทีมงานทุกคนนอนน้อยมากๆเลย
เออบ่เป็นหยังครับลุยอย่างเดียว
ลุยค่ะ สุดๆ ใจเต็มร้อยเกินร้อยคักแต่ละคนนะคะ สวยเนาะ
แม่นๆลายนี้
สวยสวย อันว่าหันอาจารย์นี่อันถอยรถไปอันพี่อุ้มถ่ายคลิปบัดนี้อันตรงแสงดวงอาทิตย์พอดีอะ คือจังรถเฮาออกแสงนี่ล่ะ <laughs> งามงาม
น่ะ อืมไปตัดใส่ครับไปเฮ็ดคลิปพอดีครับ เฮ็ดคลิปได้หยังให้แม่ๆเบิ่ง
ได้ค่ะ แม่นค่ะอ่าฝากพ่อแม่ค่ะ รับชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นั่นล่ะค่ะกำลังใจ กำลังใจคนทำคลิปนะคะ เห็นคอมเมนต์พลังบวกแล้วดีใจชื่นใจเลยล่ะค่ะรถล่อรถล่อค่ะอากาศดีมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวจะไปเบิ่งเจ้าของในช่องอาจารย์เน็กอยู่ดอกค่ะ อเน็กพานุวัฒน์นะคะ เพราะว่าสภาพก็คือ ตื่นมาบ่ได้หวีผมค่ะ ได้ยินเสียงว่าโอ้ทีมงานเราตื่นกันแล้วกำลังทยอยอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวลุกเลยแหล้ว ทางย้านนั้นบ่ได้เก็บคลิปยามเช้าอยู่ค่ะ ปกตินี่ไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนี้นะคะเนี่ย ยอมรับเลยว่าเป็นนกฮูกค่ะพุ่นล่ะตื่นก็สิประมาณเกือบเที่ยงพู้นล่ะค่ะ โดยปกติเดะค่ะที่บ่มีงานเดะ แต่คันมีงานก็ตื่นได้ <laughs> แม่นสินอนจักชั่วโมงก็ตื่นได้ค่ะคันมีงาน <laughs> แฮ่งรู้ว่า อั่น รถแห่อั่นอยู่ในโดมจั่งซี้ค่ะ รถแห่อยู่ไกลไกลนี่ โอ๊ย แฮ่งมันค่ะ <laughs> แฮ่งมันแฮ่งอยากถ่ายคัก บัดนี้มี มีคู่แข่งบัดนี้ โอ๊ย แฮ่งอุทางถ่ายค่ะพี่น้อง เนี่ยคู่แข่ง อาจารย์เน็กนี่ คู่แข่งเบอร์หนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> คู่แข่งเบอร์หนึ่งทางช่อง YouTube ของพี่เขมนะคะ <laughs> หลายๆช่องค่ะ ทั้ง เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โอม อาจารย์นิกนะคะ ทุกๆคนเลย ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำกันค่ะ น้องน้ำตาล น้องปื้ม น้องจอร์ดนะคะ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ คอมเมนต์พลังบวกนะคะ ให้ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์แหน่เด้อค่ะ มีพี่น้องเบิ่งให้ มีพี่น้องคอมเมนต์ให้ก็เป็น เป็นพลังงานดีๆ คือว่าล่ะค่ะ คนเฮ็ดคลิปเนาะ ก็มีกำลังใจในการถ่ายคลิปถ่ายหยังนะคะ อืม เพิ่นเว้าเก่งเก่งเด้อค่ะ อาจารย์เน็ก <laughs> น่ะ ลงแล้ว เอาขึ้นคลิปใหม่แล้วบัดนี้ นี่ <laughs> สุดยอด สุดยอด ชื่นชมค่ะ ชื่นชม เสียงรถแล่นไกลไปไกลมา เสียงนกที่ปลุกตอนเช้า ปลุกแต่เช้าอีหลี <laughs> เป็นบรรยากาศภายในโดมนะคะ และสำหรับมื้อนี้ค่ะ ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์ค่ะ งานเราก็อยู่ที่อำเภอกุดชุมค่ะ บ่ไกลปานใดค่ะ ถ้าเป็นรถแห่ก็น่าจะเดินทาง สี่สิบ นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งได้นะคะ เพราะว่ารถแห่ก็บ่ได้แล่นเร็วนะคะ ต้องแล่นช้านะคะ รถคันใหญ่ค่ะ เพิ่นหนัก แล่นช้านะคะ ระยะทางประมาณ สามสิบห้า กิโลค่ะ ถ้าแม่นตีเผื่อก็จะประมาณ สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาทีพู้นล่ะค่ะ น้องอุ้มคาดเดาเด้อค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิใช้เวลาเดินทางเท่าใดนะคะ เดี๋ยวต้องลองถามคนขับรถเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปสอเลากัน อยู่กันสองคนนี่ล่ะ ตอนนี้ ผู้อื่นกำลังอาบน้ำแต่งตัว ระยะทางประมาณ สามสิบห้า กิโลใช่ไหมคะวันนี้ เนาะอุ้มเช็กพิกัด
แม่นครับ
อั่น ใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าใดคะ คนขับรถสิรู้ดี
ครับ ประมาณก็ตีไว้ก็ค่อยเข้าซอยในซอยน้อยซอยหยังเนาะ ก็เผื่อเวลาซื่อซื่อครับ
จ้ะ
ก็ชั่วโมงครึ่งครับ
โอ้
ก็คือเผื่อเวลาในบ้านซอยน้อยซอยหยัง
อาๆๆ ๆ อ๋อ เผื่อ เผื่อหม้องเราหาหม้องจอดนำเนาะค่ะ
ครับ แม่น เราสิไปจอดได้ เราสิเข้า อาจสิเป็นหมู่บ้านซอยน้อยหรือหยัง เข้ายากบ่ยากต้องไปเบิ่งก่อนครับ
จ้ะ
เราบ่รู้หน้างานเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้
อืม อา อันนี้คือ
ก็คือต้องออกก่อนเวลา
ค่ะ ตีเผื่อเวลาเนาะ
หลายกว่าหมู่ครับแม่นครับ
พี่อุ้มเดา ๆ ไปว่าหั้น พี่อุ้มว่าประมาณ สี่สิบห้า นาทีว่าซั้น <laughs>
โอ้ อันนั้นน่าจะสำหรับรถ รถน้อยครับ อันนี้รถใหญ่ครับ
อืม
มัน อั่น
อืมนี่ค่ะ
พอเราสิเข้าซอยบ่รู้ว่าซอยน้อยซอยใหญ่ นำบ้านคนสิเป็นจั่งใด ก็ต้อง มันก็ต้องไปเผื่อไว้ครับ
นี่เลยคำตอบอยู่นี่เลยค่ะ
อือ
ต้องถามคนขับอีหลีค่ะ นี่ล่ะผู้เพิ่นขับ
ถ้าเราไป
เทิง เทิงซอยน้อยนำแม่นบ่ค่ะเนาะโอ้มันบ่
ไปคือจั่งรถน้อยบ่ได้ แม่นแม่น
บ่คือรถน้อยมันบ่ได้คล่องตัวเนาะค่ะ
แม่น เราสิออกไปก็บ่ได้ขี่ มันขี่ไวบ่ได้ครับ ก็สี่สิบห้าสิบ
จ้ะ
สี่สิบห้าสิบ ก็ค่อยค่อยไป คือมันรถมันหนักพร้อม ไปไวบ่ได้
จ้ะ นี่นะคะ อั่น คนขับรถ โอ้ รับหลายหน้าที่
อ๋อครับอั่น
อาจารย์เน็กเรา
ก็ช่วยอ้ายเขมครับ
สู้สู้ค่ะ
อันที่ช่วยได้ก็ช่วยไปครับ ก็ดูแลช่วยกัน ก็ สิว่าจั่งใดล่ะครับ
ปีแรกเนาะค่ะ รถแห่ปีแรกเราก็ โอ้ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังวะ อุปสรรค เออ อุปสรรคหลายอีหลีรถแห่ปีแรก <chuckles> ของพี่เขมนะคะ ก็ฝากพ่อ ๆ แม่ ๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ ให้กำลังใจนะคะ นี่ค่ะ มีงานน้อยงานใหญ่ก็เบอร์โทรนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ค่ะ เอ้า ขอบคุณอาจารย์น้องเน็กด้วยนะคะ ค่ะ ครับผมครับ ที่ผู้อื่นเขาเตรียมตัวเรียบร้อยค่ะ แล้วอาจารย์เน็ก อ่า ก็เรียงคิวกันค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีสามห้องค่ะ อืม พู้นห้องน้ำอยู่พู้นก็สองห้องนะคะ ก็สามารถอาบน้ำได้ค่ะ แล้วก็มีมอไซค์น้อยคันเหลืองที่พี่น้องเห็นล่ะค่ะนี่ สิแว้นไปแว้นมานี่ มอไซค์น้อยคันเหลืองที่เขมเอาไว้ให้เป็นความสะดวกสบาย เป็นรถไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า อืม พอได้ขี่ไปตลาดค่ะ แล้วก็ขี่ไปห้องน้ำทางหลังค่ะ ส่วนมากก็สิพากันขี่แต่รถเหลืองเนี่ยค่ะไปห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่พู้น อยู่หม้องอั่นปลูกต้นกล้วยไว้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งคือไกลซื่อเดะค่ะ แต่ก็บ่ได้ไกลนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ค่ะ งานวันที่สิบห้า อุ้ย เสื้อสวยมาก อาจารย์โอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เคาะลงเท้าปอกๆแล้วค่ะพี่น้องคะ อาจารย์น้องโอมนะคะ จังไดเพิ่นก็สิมาถ่ายคลิปตัวนี่ เพิ่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาคลิปนี้ค่ะ เบิดเวลาแล้ว เบิดเวลาแล้ว พบพ้อกัน <laughs> ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากคอมเมนต์ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจทีมงานรถแห่เจริญศิลป์แหน่เด้อค่ะ